ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนื้อตะกั่วมาให้ชมกัน สำหรับ พิมพ์ขี้ตาองค์นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยเราจะเห็นว่าผิวพระเนี่ยครับ ผ่านการล้างผ่านการแปลงมา คือผิวพระไม่ได้เป็นผิวเดิมที่จะเห็นคราบอะไรได้ชัดเจนมากมายนัก คือมาที่ผมเนี่ยครับได้มาก็มาสภาพ ประมาณนี้อยู่แล้วแต่ว่า อยู่กับผมมาระยะหนึ่งมี คราบขาวๆเนี่ยขึ้นมาที่ผิวผมเองก็มีเช็ด มี ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำอุ่นนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะมาทำคลิปให้ชม เพราะว่าถ้าเอาผิวที่มีขุยขาวเยอะๆแบบนั้นมาให้ดูเนี่ยเดี๋ยวเวลาเข้ากล้องกำลังขยายสูงอาจจะเห็นอะไรไม่ชัดเจน เพียงแต่ว่าเบื้องต้นกายภาพที่เรามองเห็นเนี่ยครับ เราจะเห็นลักษณะความไม่เรียบที่ผิว ลักษณะของ สนิมบางส่วนที่ยังมีให้เห็น สำหรับพิมพ์ขี้ตาเนี่ยครับ เนื้อตะกั่วแบบนี้เนี่ย ผมเองมองว่าเป็นพระที่ทำง่ายเป็นพระที่สร้างง่ายที่สุด ด้วยเหตุผลที่ตะกั่วเนี่ยครับเป็นโลหะที่มีจุดหลอมเหลวต่ำเพราะฉะนั้นเวลาที่จะสร้างเวลาที่จะทำเนี่ยครับทำได้ง่ายกว่าใช้ความร้อนใช้อุณหภูมิไม่สูงในการเผาในการเทก็คือ ง่ายที่สุดแล้วครับ เพียงแต่ว่าพระเนื้อตะกั่วเนี่ยความแข็งเขาจะต่ำกว่าเนื้ออื่นๆเพราะฉะนั้นเมื่อหล่นเมื่อกระแทก ก็จะมีร่องรอยให้เห็นมีรอยบุบ รอยขูดรอยขีดเนี่ยครับเกิดขึ้นได้ง่าย คือหลายคนหลายคลิปที่มีการพูดกันไว้ว่าแบบนี้จะเป็น เนื้อตะกั่วลองพิมพ์ซึ่งผมเองมองว่าการคิดแบบนั้นก็สมเหตุสมผลดีครับ คือถ้าพูดถึงว่ามีการ สร้างพระเนี่ยครับจะมีการทดลองจะมีการดูพิมพ์ก่อนว่าออกมาแล้วเป็นยังไงสำหรับการหล่อพระเนี่ยการใช้ตะกั่วก็ตอบโจทย์ครับเพราะว่าทำได้ง่ายสุมไฟไม่มากก็หลอมละลายแล้ว แล้วเนื้อตะกั่วเนี่ยครับอุณหภูมิเขาไม่สูงเพราะฉะนั้นก็จะเย็นเร็วพอเย็นเร็วนั่นหมายความว่าการที่จะ ทุบพิมพ์การที่จะได้เห็น พระโลหะออกมาเนี่ยก็จะเห็นได้เร็วสำหรับองค์นี้ครับพระในลักษณะแบบนี้เนื้อแบบนี้จะตึงๆมือแบบนี้เนี่ยครับคือบางคนก็มองว่าเป็นพระเนื้อชิน บางคนก็บอกว่าแบบนี้สำริดเงิน ก็ ผมเองอยากพิสูจน์ก็เลยนำพระไปสแกนซึ่งผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยก็บอกว่าเป็นพระเนื้อตะกั่ว แต่ว่าเรื่องของเปอร์เซ็นต์ดีบุกเนี่ยครับมีน้อยมีไม่มากเพราะฉะนั้นสำหรับผมเองจะพูดว่าแบบนี้เป็นพระเนื้อชินผมมองว่าไม่เข้าข่าย ก็สำหรับพิมพ์ขี้ตา5ชายองค์นี้ครับเห็นที่ก้นนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าแบบนี้เป็นการหยอดน้ำโลหะทีละองค์ไม่มีเรื่องของก้านชนวนให้เห็น ก็เดี๋ยวเราไปพิจารณาภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแล้วก็ผลการสแกนเนื้อโลหะครับว่าแบบนี้เนี่ยจะเป็นพระที่มีอายุ มีความเก่าน่าเก็บน่าสะสมหรือไม่เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ
ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูงสำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนื้อตะกั่วองค์นี้ครับ พอเราขยายเข้ากล้องเนี่ย สิ่งที่เห็นคือความไม่เรียบที่ผิว ร่องรอยเหนอะหนะที่ผมบอกว่ามันไปคล้ายคลึงกับ ผิวของก้อนหินก้อนลูกรังที่ผมเอามาให้ดูครับ คือวันนี้เราคงจะต้องหาคำตอบกันแล้วครับว่าลักษณะที่มันเหมือนกันมันใกล้เคียงกันเนี่ยครับมันเกิดขึ้นจากอะไร แล้วถ้าพูดถึงพระย้อนยุคที่สร้างกันเพื่อมาขายกันเนี่ยครับมันสามารถทำอะไรได้แบบนี้ไหม คือน่าสนใจนะครับผิว พระแบบนี้เนี่ยวันนี้เราจะอธิบายเรื่องแบบนี้กันยังไง คือหลายคนเนี่ยครับ ก็กลับเข้ามาหาเรื่องของความสมเหตุสมผลใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเข้ามาอธิบายกัน คือหลายคนที่พูดคุยกันนะครับ ก็มองว่าแนวทางวิทยาศาสตร์มันให้คำตอบอะไรได้ดีกว่า แนวทางวิทยาศาสตร์มันให้คำตอบได้ดีกว่า ดูพระพิจารณาพระด้วยตนเองครับ คือเราจะเช่าเราจะสะสมเราจะบูชา ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องเป็นเราเชื่อมั่นนะครับ คือถ้าใช้คนอื่นเป็นคนฟันธงเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะเสียเซลล์ได้ คนหนึ่งบอกใช่อีกคนหนึ่งบอกไม่ใช่บางคนแขวนบูชาแล้วเนี่ยมีคนมาทักเนี่ยก็ปลดลงทันที คือเมื่อก่อนผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ แขวนพระถ้ามีใครมาดูเอ๊ะพิมพ์เพี้ยนเพี้ยน ปากไม่ใช่จมูกไม่ใช่เอาแล้วแบบนี้บางทีก็ใจออกบางทีก็ปลดลงบ้างเลย แต่วันนี้ครับถ้าเรามีเหตุผลที่ดี เรามีความมั่นอกมั่นใจเนี่ยการจะแขวนพระ ก็ จะมีความแน่วแน่มากขึ้นใครมาทักอะไรเนี่ยถ้าเรามีเหตุผลที่ดีเนี่ยเราก็อธิบายเราก็พูดคุยกันได้เราก็จะสบายใจ แต่ว่าสำหรับนักสะสมที่มีพระหลายๆองค์เนี่ยครับ การเปลี่ยนพระเนี่ยจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งรักพี่เสียดายน้อง แขวนองค์นั้นก็นึกถึงอีกองค์นึงอะไรแบบนี้ครับผมก็เป็นไม่รู้ว่าท่านอื่นเป็นแบบผมไหมเพียงแต่ว่าเนี่ยครับธรรมชาติที่ผิวพระ ความเหี่ยวย่นสีสันวรรณะแบบนี้นี่คือพระล้างนะครับ สวยงามแบบนี้พระล้างพระเช็ดที่เอาผิวออกไปแบบนี้ ถามว่าพระแบบนี้ท่านบูชาได้ไหมท่านเก็บได้ไหม คือความเรียบตึงเนี่ยเราไม่เห็นเลย แต่ว่าหลายคนนะครับ ก็พูดคุยกันบางคนก็หักล้างว่าเรื่องของ ผิวพระ เรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยไม่ได้มีตัวไหนยืนยันเป็นพระแท้ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้ เถียงประเด็นนั้น เพราะว่าพระที่เราสะสมที่เราบูชาเนี่ยครับพูดกันตามตรงเลยคือมันไม่มีอะไรมาฟันธงมันไม่มีอะไรมาชี้ชัดแบบ 100% หรอกครับ ทุกท่านเราก็เกิดกันไม่ทันทั้งนั้นแหละครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่บอกกันสิ่งที่สอนกันเนี่ยครับเราใช้อะไรสมเหตุสมผลเราก็ดูตรงนั้น คือบางคนก็แม่นพิมพ์ครับ บางคนก็พูดว่าใช้พิมพ์ทรงเป็นหลักใช้จุดตายเป็นหลักก็ไม่ว่ากันนะครับ เพียงแต่ผมเองเป็นคนที่ทำพระทองเหลืองมาก่อน ผมเป็นคนที่ทำหุ่นเทียนมาก่อน พิมพ์เดียวกันเนี่ย หล่อหุ่นเทียนออกมาเนี่ยครับก็ไม่ได้ว่าเหมือนกันทั้ง 100% มีผิดมีเพี้ยน นะครับ ขี้ผึ้งยังเหลวอยู่เนี่ยเอามือดันออกจากพิมพ์บ้างอะไรบ้างมีคดมีงอมียุบเสียรูปบ้างเบี้ยวไปบ้างแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลามันไม่ได้แปลกอะไร หรือว่า ขั้นตอนของการเททองของการเผาพิมพ์เนี่ยครับเผามากเกินไปเนี่ย พิมพ์แก่ไฟเกินไปผิวพระก็ไม่สวย ถ้าเผาดิบเกินไปขี้ผึ้งยังออกไม่หมดพอเททองลงไปก็ไม่เต็มก็มีนะครับมีขี้ผึ้งไปละลายพร้อมกับทองที่เทลงไปอะไรแบบโอ้มัน หลายแบบหลายอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดเพราะฉะนั้นจะมามองตำหนิจุดตายแล้วเป็นจุดพิจารณาพระอย่างเดียวเนี่ยผมว่าแบบนั้นเสียโอกาส เนี่ยครับดูที่ผิวพระดูความสวยงามของพระเนื้อตะกั่วดิครับ ความไม่เรียบแบบนี้สีสันวรรณะแบบนี้จะบอกว่าพระไปทำเก่าคงไม่ใช่ครับนี่พระล้าง พระล้างทำไมเราเห็นผิวเราเห็นความไม่เรียบเราเห็นร่องรอยแบบนี้ได้สวยงาม คือพระราคาย่อมเยาที่เรามีครับเราลองหาความสมเหตุสมผลมาดู ลองพิจารณาดูดีๆครับว่ามันน่าสนใจไหม พระล้างเอา คราบเก่าเอาผิวเดิมออกไปแต่เรายังเห็นอะไรได้แบบนี้ผมว่ามันก็สวยงามดีนะครับ คือพระเนื้อตะกั่วเป็นพระหล่อที่ทำง่ายที่สุด จุดหลอมเหลวต่ำที่สุด เย็นเร็ว นะครับการที่จะทำให้ผิวพระออกมามีความเหี่ยวย่นเนี่ยปกติ ก็จะเหี่ยวย่นได้ง่ายอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของความแข็งต้องบอกว่า เนื้อตะกั่วเป็นเนื้อที่นิ่มหล่นกระแทกก็มีรอยยุบ โดนกระแทกอะไรโดนสันโดนคมอะไรเนี่ยก็จะมีรอยยุบ แต่ว่าไอ้รอยตรงนั้นถ้าเทียบกับ ความเหี่ยวย่นที่ผิวเนี่ยผมมองว่ามันคนละส่วนกัน นี่ฮะฟังผมไปก็ดูผิวพระไปด้วย สวยงามแล้วก็ลองไปเทียบกับก้อนหินก้อนลูกรังที่ผมวางไว้ท้ายคลิป ว่ามันมีความใกล้เคียงกันมันมีจุดไหนน่าสนใจ คือ คลิปผมเป็นคลิปที่ใช้ความสมเหตุสมผลดูพระผ่านกล้องกำลังขยายสูงเทียบกับผลการสแกนเนื้อโลหะแล้วก็ดูแล้วก็ศึกษาเทียบกับธรรมชาติ ก้อนหินก้อนลูกรังไม่มีใครไปทำให้เขาเก่าผิวเขาเป็นยังไงเราดูเราศึกษาเราเทียบเคียงเอามาใช้กับพระหล่อโบราณซึ่งผมเองมองว่ามันมีความคล้าย มันมีความใกล้เคียงกันในขณะที่ผมเอาพระยุคใหม่มาดูมาเทียบเนี่ยครับเราไม่เห็นร่องรอยแบบนี้เราไม่เห็นผิวแบบนี้ ยิ่งถ้าเป็นพระที่ไม่ได้ล้างเราจะเห็นสนิมเราจะเห็นความเก่าที่สวยงาม นี่ฮะดูที่ผิวแบบนี้สิครับ ทำไมมันสวยงามแบบนี้ทำไมมันเหมือนก้อนหินก้อนลูกรังจังเลยครับ นี่แหละที่ผมจะชวนดูชวนวิเคราะห์ไปด้วยกันว่า เออเราใช้จุดนี้เราใช้ลักษณะแบบนี้ดูเปรียบเทียบ ได้ไหม แล้วพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนื้อตะกั่ว ท่านคิดว่าถ้าท่านเป็นคนปลอมพระ ถ้าท่านเป็นคนทำพระขาย ท่านจะทำพระแบบนี้ออกมาไหม คือ ถ้าพูดถึงจุดนี้เนี่ย ผมเองก็มองว่ามันไม่น่าทำ คือทำออกมาเนี่ยตลาดอาจจะไม่ยอมรับอาจจะเสียเงินฟรีก็ได้ สู้เราไปทำพระเนื้อทองผสมแบบนั้นเนื้อทองเหลืองจะขายง่ายกว่าไหมครับ แล้วเนี่ยฮะ ทำได้แบบนี้ โอ้มันก็น่าจะทำขายไหมครับ ทำเนื้อทองผสมนี่ขายได้แน่นอน นี่ฮะดูความสวยงามแบบนี้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านพิจารณาเพียงแต่ว่าผมนำเสนอผมให้ข้อมูลผมตั้งข้อสังเกตแบบนี้ คือ หลายคนเนี่ยที่คุยกันเนี่ยครับบางคนเนี่ยไม่ได้ดูคลิป ดูแค่ผ่านดูแค่หัวข้อดูแค่ไตเติลแล้วก็รีบพูดคุยกันก่อนแล้ว ผมก็เลยพยายามจะบอกว่าอดทนดูคลิปผมไม่ได้ยาวมากมายอะไรแล้วก็ ดูไปวิเคราะห์ไปครับว่ามันสมเหตุสมผลไหมเพราะว่าหลายประเด็นที่คุยกันที่โทรมาหาบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันอยู่ในคลิป มีการพูดถึงเพียงแต่ว่า ท่านเองอาจจะไม่ทันได้ดูไม่ทันได้ฟังไม่ทันได้เห็นข้อมูลตรงนั้นก็เลย อาจจะตกหล่นไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ เนี่ยความสวยงามแบบนี้โอ้โหผมว่า ถ้าเจอราคาย่อมเยาเก็บเถอะครับ ผมมองว่ามันไม่ได้เสียหายหรอกครับ เพียงแต่ว่าเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความพิเศษเรื่องของโลหะเหมือนกับพวกพระ หูยานพระล่วงลางปืนที่ผมเคยทำคลิปไว้แบบนั้นเนี่ยมีโลหะล้ำค่าหายากผสมอยู่เจอแบบนั้นเนี่ยมันไม่ต้องสงสัยอะไรแล้วครับแบบนั้นมันง่ายมันฟันธงมันจบเลย เพียงแต่ว่าสำหรับพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ครับ เรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยมันไม่ได้เจอเรื่องของอิริเดียมไม่ได้เจอเรื่องของ ออสเมียมเรื่องของทองคำขาวเรื่องของทองคำอาจจะไม่ได้มีมากมายไม่ได้มีดีบุกในปริมาณเยอะๆให้เราฟันธงด้วยผลการสแกนเนื้อโลหะ เพียงแต่ว่าถ้าเราเทียบเคียงองค์ประกอบอย่างอื่นนะครับ โอ้มันสวยงามมันดูดีมัน เนี่ยครับเห็นแบบนี้ จะอธิบายยังไงครับ ของใหม่มีไหมครับแบบนี้ ก็ลองดูนะครับใครมีข้อมูลก็ส่งต่อแชร์พูดคุยกันหรือจะคอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับยินดี เดี๋ยวผมให้ดูที่ ด้านล่างนิดนึง นี่ฮะดูที่ก้นดูที่การเท ตะกั่วลงไป พอตะกั่วแห้งเร็วๆเย็นเร็วๆเนี่ยครับ พอตะกั่วเย็นเร็วๆนะครับเราจะเห็นลักษณะ การเซตตัวของเขาเป็นเส้นเป็นตะข่ายแบบนี้ ก็สวยงามดี ถ้าจะมองว่าบางคนบอกว่าใช้ตะข่ายอะไรไปกดไปอะไรเพื่อให้เกิดรอย ผมมองว่าไม่น่าจะใช่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เพราะว่าลักษณะที่ก้นเนี่ยครับ มันจะเป็นนูนมันจะเป็นความมันจะไม่เรียบครับ เพราะฉะนั้นการที่จะไปกดอะไรตรงนั้นมันกดยาก แต่ผมมองว่ามันเกิดจากการเย็นตัวเร็วซะมากกว่า การเย็นตัวเร็วเนี่ยมันก็มีหลายวิธีครับ เพราะว่าพระเนื้อตะกั่วหลอมง่ายเทง่ายเย็นเร็ว แล้วถ้าจะเร่งก็ไม่ได้เร่งได้ยากอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นผิวได้ชัดเจนร่องรอยแบบนี้ แต่ก็สวยงามดีครับไม่รู้ว่าท่านอื่นคิดแบบผมไหมแต่ว่า ดูรอยเหี่ยวย่นตรงนี้ดิครับมันสวยงามมันชัดเจนมากๆเดี๋ยวลองไปพิจารณาผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันสักนิดนะครับเพื่อให้เห็นภาพของ เนื้อตะกั่วองค์นี้ องค์นี้สแกนมามีตะกั่ว 96.81 มีทองแดง 2.501 มีเหล็ก 0.231 ทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ที่มีทองคำขาว 0.01 มีสังกะสี 0.039 มีดีบุก 0.023 เนี่ยฮะเนื้อตะกั่ว ไม่ได้มีโลหะ มากมายนัก เปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยก็หลักๆก็คือตะกั่ว 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะนี่อาจจะไม่ได้ช่วยเรามากนัก แต่มันก็ทำให้เราเห็นอะไรบางอย่าง คือถ้า จุดหนึ่งไม่เพียงพอในการพิจารณาเราก็ไปหาความสมเหตุสมผลเราก็ไปดูจุดอื่นร่วมด้วย สำหรับการพิจารณาอย่างที่ผมว่าแล้ววันนี้เราวิเคราะห์พระเครื่องเนี่ยเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเรามีข้อมูลได้หลายมิติ สำหรับใครที่มองว่าแบบนี้ไม่มีประวัติแบบนี้ย้อนยุคอันนั้นมันไม่ว่ากันอยู่แล้วครับ คือประเมินว่าพระเป็น พระย้อนยุคเป็นพระเลียนแบบขึ้นมาแบบนั้นมันพูดง่ายครับ เพียงแต่ว่ามันเสียโอกาส สำหรับนักสะสมที่มีผมก็อยากให้ลองวิเคราะห์ลองดูลองหาความสมเหตุสมผล แล้วก็สำหรับนักสะสมที่ไม่ได้เน้นมูลค่าเนี่ยการที่เราเข้ามาดูเราหาความสมเหตุสมผลแบบนี้เราใช้ข้อมูลหลายๆด้านแบบนี้ผมว่ามันน่าจะทำให้ท่านเนี่ยเก็บสบายใจบูชาสบายใจ คือร่องรอยแบบนี้ถ้าไปเปรียบเทียบกับก้อนหินก้อนลูกรังเราจะอธิบายเรื่องพวกนี้ยังไง ในขณะที่คนที่ชี้พิมพ์ ชี้ตำหนิจุดตาย หลายๆท่านก็เหมือนเราเนี่ยแหละครับ คือขายได้ผ่านตาได้หลายๆอย่างเราก็รู้ว่าการตลาดมันใช้หลายๆอย่างหลายๆวิธีหลายๆแนวทางที่บางทีเราอาจจะคาดไม่ถึง คือใครที่มุ่งเน้นเรื่องการตลาดก็ไปตามเขาครับอันนี้ไม่ว่ากันแต่สำหรับนักสะสมผมมองว่าความสมเหตุสมผล การหาข้อมูลมาเทียบเคียงมันน่าจะทำให้ท่านได้ข้อมูลได้ความสบายอกสบายใจ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงพ่อเงินคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมีตัวอย่าง การเกิดสนิมเหล็ก มาให้นักสะสมได้ดูเปรียบเทียบกัน ก้อนเหล็กก้อนนี้ ผมเก็บได้กับดินที่มา ถมที่ ประมาณเกือบ10 ปีแล้ว เราลองมาดูความคล้ายคลึงกัน ลักษณะการเกิด สนิมธรรมชาติ กับการเกิดสนิมที่ เกิดกับพระหล่อโบราณที่ ผมทำคลิปมาให้ดูกัน นะครับจะเห็นความคล้ายคลึงกัน ผิวไม่เรียบผิวขรุขระ คล้ายผิวส้ม สี เข้มสีอ่อนสีสนิม สีส้มอมน้ำตาลสีน้ำหมาก นะครับการเกิดของเขาเนี่ยนะครับอยากให้ดูตรงนี้แล้วก็ ไปพิจารณาพระหล่อโบราณที่ท่านมี ครับว่ามีความ คล้ายคลึงกันอย่างไรกันบ้าง อย่างที่ผมบอกว่า อันนี้เป็นเหล็กนะครับการเกิดออกไซด์การเกิดสนิมของเขาเนี่ยเกิดได้ง่ายได้เร็วกว่า ครับนี้อีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้จะค่อนข้างชัดนะครับสีส้มอมน้ำตาลสีน้ำหมากอย่างที่ผมว่า ความไม่เรียบความเหี่ยวย่นที่เกิดขึ้น นี่ฮะอยากให้ดูธรรมชาติศึกษาธรรมชาติแบบนี้นะครับ ไม่เสียหายหรอกครับเพราะว่า มันไม่มีใครไปทำไป ปรุงแต่งให้เขาเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ฮะเราจำภาพแบบนี้ไว้นะครับแล้วเราก็ไปดูพระหล่อโบราณที่เรามี ถ้าใกล้เคียง กับการเกิดธรรมชาติแบบนี้เราก็ได้เปรียบ เดี๋ยวดูเหล็กเส้นที่ผมเก็บได้ที่ข้างบ้าน นะครับลักษณะการเกิดสนิมของเขา เนี่ยครับ สีสันความอิสระ ในการเกิดสนิมของเขาสีเข้มสีอ่อนที่เกิดขึ้นความไม่เรียบที่ผิว อย่างที่บอกว่าการใช้กล้องกำลังขยายสูงเนี่ยมันช่วยให้เราเห็นรายละเอียดเห็นความชัดเจนที่มากกว่าการดูผ่านกล้อง 10x เห็นไหมครับความเข้มความอ่อนของสี ผิวขรุขระอย่างที่ผมบอกผิวไม่เรียบผิวส้มที่เกิดขึ้น เนี่ยครับความเป็นธรรมชาติของเขา เราศึกษาการ เปลี่ยนแปลง ธรรมชาติที่ผิว ของเหล็กนะครับไปเปรียบเทียบกับพระหล่อโบราณที่ ใช้โลหะที่เกิดสนิมยาก นะครับแต่ทำไม พระที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยเห็นคราบสนิม นะครับเราก็มาเปรียบเทียบกันว่ามีความคล้ายคลึงกันไหมนะครับอยากให้ท่านดูท่านพิจารณาเอาเอง ผมเพียงแต่ แนะนำวิธีการนะครับ ท่านก็ลอง
วิเคราะห์ลอง คิดตามไปดูว่าเอ๊ะมัน ใช้ได้จริงไหมนะครับอย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยอันนี้คือธรรมชาติ นะครับไม่ได้ ไปทำอะไรกับเขานะครับ แต่หลายๆคลิปที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะครับการเกิดสนิมของเขาก็จะคล้ายคลึงนี้นะครับ ของหลวงพ่อโตวัดบางพลีเนี่ยพระ40 ปีก็สนิมสวยงามนะครับหรือหลวงพ่อเงินที่ผมทำไว้พิมพ์นิยม8องค์แล้วก็ คลิปพิมพ์นิยม5องค์นะครับดูกันยาวๆเปรียบเทียบกันไปยาวๆนะครับค่อยๆดูค่อยๆศึกษา นะครับหรือหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ทำไว้ยาวๆให้ค่อยๆดูค่อยๆเปรียบเทียบอย่างที่ผมบอกคือผมอยากให้ดูความเป็นธรรมชาติ นะครับดูการเกิดของเขา แล้วมาปรับใช้กับ พระที่เราสะสมนะครับท่านดูท่านก็จะมีคำตอบให้กับตัวเองแหละว่าพระที่ท่านสะสมเนี่ย มีอายุไหมมีความเก่าไหม นะครับ